วันนี้มากินร้านนี้นักต้มตุ๋นนะครับนี่อยู่ตรงนี้ลาดพร้าว71ลองไปดู นี่มากินร้านนี้ครับนักต้มตุ๋นนะซอยลาดพร้าว71เดี๋ยวรอดูนะ โอ้อยู่ริมถนนเลยว่าเป็นยังไงนะโอเคนี่โหดูเกาเหลารวมนะครับนี่ มีลิ้นนะ นี่เกาเหลาโกเบครับโอ้โห
อันนี้เรือนะคะเพิ่มกุนเชียงด้วยค่ะ
ดู เราจะชิมน้ำซุปเขาก่อนนะดูได้เป็นยังไงวะ เนื้อ สุดยอดนักต้มตุ๋นนะเรามาเนี่ยดูไส้ ไส้แม่งสุดยอดโหร้านนี้ให้ลิ้นดูดิชิ้นเบิ่มเลย ดูดิ ไปหากินอย่างนี้ที่ไหนวะลิ้นวัวดูดิ โคตรอร่อยอ่ะ ดูดิ โห ใครจะมานี่นักต้มตุ๋นนะ ลาดพร้าว71โอเคมาตาสวัสดีครับ